สวัสดีครับ ลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวานนท์45 จังหวัดนนทบุรีครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอ แล้วก็อยู่ตลอดไปนะครับผมเหมือนที่ผมบอกทุกครั้งเลยนะครับ ลูกค้าเดี๋ยวนี้เป็นโลกออนไลน์ครับคือเหมือนลูกค้าใหม่อะครับที่มาเจอคลิปผมนะครับก็จะมี 2 วิธีด้วยกันนะครับ1เนี่ยลูกค้านะครับอาจจะ search หาข้อมูลใน YouTube นะครับ YouTube เขามี AI ที่ค่อนข้างที่อัจฉริยะแล้วก็ฉลาดมากๆนะฮะเขาจะส่งคลิปวิดีโอรุ่นรถแบบนั้นนะฮะแต่ละรุ่นนะฮะไปให้ลูกค้าได้มองเห็นนะฮะแล้วลูกค้าถึงได้เจอคลิปของผมนะครับส่วนที่2นะฮะอาจจะมีน้องทีมงานแอดมินของเราส่ง YouTube ของผมนะครับไปให้ลูกค้าได้รับชมนะฮะในแต่ละครั้งที่ลูกค้าทักเข้ามาหาซื้อรถมือ2นะครับของเราชื่อว่าเต็นท์เซ็นทรัลคาร์นะครับอยู่ติวานนท์45 จังหวัดนนทบุรีครับลูกค้าผมขายเป็นอาชีพหลักนะต้องบอกเลยนะครับและที่สำคัญนะครับผมเป็นคนถ่ายคลิปแบบสดๆแบบนี้เลยนะฮะคำว่าสดๆคือผมไม่ตัดต่อระหว่างทางถ่ายแบบ take เดียวจบครับเพราะว่าผมเข้าใจเวลาลูกค้าหาซื้อสินค้านะครับเหมือนผมเองก็เหมือนกันนะฮะผมไปซื้อสินค้าอยู่ชิ้นหนึ่งผมเห็นรูปสวยมากเลยนะลูกค้าแต่พอของจริงมาถึงนะครับมันไม่เหมือนในรูปครับมันก็เลยเกิดความอึดอัดใจความเสียใจแล้วก็เสียเวลานะเป็นอย่างมากเลยนะผมถึงทำช่องนี้ขึ้นมาเอาแบบตรงไปตรงมาเลยนะฮะมีตำหนิตรงไหนรถไม่ดีตรงไหนบอกกันหมดและผมเป็นคนขายรถพร้อมใช้งานดังนั้นรถไม่ดีผมไม่เอามาขายแน่นอนนะครับลูกค้าต้องบอกลูกค้าแบบชัดเจนเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเอารถที่ยังใช้งานดีอีกหนึ่งรุ่นกับ Ford Fiesta ผมโตมาด้วยกับ Ford กับเชฟเลยนะนี่ผมบอกก่อนนะถ้าลูกค้าเห็นผมขายรถใหม่ๆเมื่อก่อนอ่ะ Ford นี่ Fiesta นี่ผมขายมาเป็นน่าไม่ต่ำกว่า 200-300 คันแล้วนะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้และแต่ราคามือสองลงเยอะครับลูกค้าคันนี้ไม่ถึงแสนนะฮะปี 2013 นะครับผมมีคันเดียวในเต็นท์นะถ้ารถไม่สวยจริงนะผมไม่เอามาขายให้เสียเครดิตผมแน่นอนนะครับลูกค้าถ้าลูกค้าหารถใช้งานหลักหรือสำรองนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมคลิปนี้แบบละเอียดเลยครับลูกค้ากับ Ford Fiesta 1.5 S Sport นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นแฮชแบ็ก5ประตูที่ทรงดูน่ารักและเป็นรถที่ขับสนุกมากครับลูกค้าผมรับประกันการโอนให้นะและขอบังคับโอนนะครับรถคันนี้นะครับ รับประกันการสวมทะเบียนและการตัดต่อทุกกรณีนะครับซื้อไปรถสวมทะเบียนมามีการตัดต่อมานะครับผมรับซื้อคืนจ่ายเงินเต็มจำนวนคันนี้ได้เป็นแม็กแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับยางเป็นของดีสโตนนะครับสภาพคือยังสวยๆอยู่นะฮะแม็กจะเป็นขอบ15นะครับลูกค้ายางใหม่ปี 2025 นะฮะยางใหม่มากครับปี 2025 นะครับตะเข็บกิ๊บล็อกต่างๆเรียกว่าตำหนิแทบไม่มีให้เห็นไฟหน้าเป็นเดิมโรงงานตัวเฟียต้าเองโคมจะเป็นออกสีเทานะครับลูกค้าจะไม่เหมือนโตโยต้านะครับโคมจะเป็นสีขาว โลโก้ฟอร์ดของแท้เดิมตำหนิมีบ้างอยู่แล้วครับนะฮะรอยหินรอยแมลงเป็นเรื่องปกตินะฮะอันนี้ไม่ได้ทำให้คือรถยังสวยอยู่นะครับลูกค้านะครับกิ๊บล็อกตะเข็บแก้มต่างๆสภาพคือยังดูดีอยู่นะครับไฟตัดหมอกเดิมโรงงานชุดกระจังหน้าเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ นะฮะสียังบางเฉียบนะครับสียังบางมากครับลูกค้าตำหนิมีบ้างเล็กน้อยเป็นเรื่องปกตินะครับ ผมมาเป็นคนขายเฟียต้ามาตั้งแต่รุ่นแรกๆนะ และที่สำคัญนะครับ ถ้าลูกค้า ที่ใช้อยู่นะครับเฟียต้าเนี่ยมีขายกันหลายที่มากครับลูกค้า ผมบอกเลยนะครับ รถทุกรุ่นลูกค้าอาจจะเจอปัญหามา บางทีลูกค้าอาจจะติดที่คนอื่นพูดต่อๆกันมา หรือ search ข้อมูลในโลกออนไลน์นะครับว่า Ford เกียร์ไม่ดีนู่นนี่นั่น ผมบอกเลยไม่เกี่ยวครับ อยู่ที่ว่าเราได้รถมาสภาพแบบไหนมากกว่าครับลูกค้า ถ้ารถดูแลปกติฮะถ่ายน้ำมันเกียร์ตามรอบดูแลเครื่องยนต์ปกติครับ ยากครับที่จะเสียนะฮะอันนี้ผมบอกเลยนะครับ ราคาผมเอาแค่นี้พอสำหรับ Ford Fiesta 1.5S นะครับ ปี 2013 นะครับ ลูกค้าสีขาวสวยๆ แบบนี้นะครับ 95,000 บาท ผมเอาแค่นี้พอนะครับ เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตู ไม่ใช่ตัว 4 ประตูซีดานนะครับลูกค้า ถ้าลูกค้ามาเห็นรถจริงนะ มาลองขับผมบอกได้เลยว่ารถใหม่ๆ ยังอายคันนี้ครับ ช่วงล่างดีมากครับ นุ่มด้วยฮะกำลังอัดของเครื่องนะครับ วิ่งกระฉูดเลยครับลูกค้า แก้มตะเข็บแผ่น layer แผ่นพับประตูนะครับ เดิมหมดนะครับ สภาพคือยังสวยๆเลยดูไฟเลี้ยวตรงหูกระจกนะครับ ไม่มีรายงานแม้แต่นิดเดียวนะครับ ทุกคลิปให้ดูหมดนะฮะพวกขอบยางขอบประตูนะครับ เนี่ยฮะยางแผงรีดน้ำยางชั้น2นะครับ พวกคิ้วขอบประตูนะครับ ไม่มีตำหนิให้เห็นเลยนะครับ ลูกค้าสภาพคือมายังสวยๆสดๆดูแผงจิ้งหรีดด้านหน้านะฮะสภาพยังสวยๆดูกระจกต่างๆ ฟิล์มกรองแสงไม่มีตำหนิเลยอะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ สภาพต่างๆ ยังดูดีนะครับ ประตูเปิดปิดแน่นทุกบานท่านลูกค้ากิ๊บล็อกกันชนท้ายนะครับ ไฟท้ายต่างๆ สภาพคือยังสวยแล้วก็สดนะครับสปอยเลอร์หลังนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะฮะโลโก้ Fiesta S นะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ ไฟทับทิมท้ายนะครับ เรียกว่าไม่มีตำหนิให้เห็นเลยนะฮะ สวยๆสดๆเลยนะ ไฟท้ายอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยครับ แต่โดยรวมคือยังใหม่ครับลูกค้าแล้วก็ฝาท้ายต่างๆ กระจกของแท้หมดนะครับพวกนี้ของแท้เดิมนะฮะโลโก้ฟอร์ดยังอยู่นะฮะ โลโก้ฟอร์ดยังอยู่นะครับ ฝาท้ายเดิมๆแล้วนะฮะ ตะเข็บต่างๆ ยังสวยยังสดนะฮะขอบประตูนะครับ ยางประตูสีด้านสวยหมดนะครับ ขอบประตูเรียกว่าไร้ตำหนิก็ว่าได้นะครับ ได้เป็นสีขาวด้วยครับ ผมอะหลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้ขาย Ford Fiesta ลูกค้าสังเกตดูนะฮะ เพราะว่าบางทีอะรถสภาพไม่สวยจริงแล้วผมไม่ได้รับซื้อมาครับ อันนี้ผมแจ้งลูกค้าเลยนะ ผมไม่ได้รับซื้อมาครับ เพราะว่าส่วนใหญ่บางคันสภาพไม่ได้สมบูรณ์นะครับ คันนี้ถ้ารถไม่สวยจริงนะ ผมไม่เอามาขายในช่องแน่นอนครับ คันนี้รถสภาพคือยังสดๆเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านในครับ ข้างในคือแบบยังแบบว้าวอยู่เลยครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ 180,000 กว่าๆนะฮะ เบาะเป็นเบาะเดิมทั้งหมดนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวผมขออนุญาตเอากระจกลงนะฮะ ฟิล์มกรองแสงติดมาเป็นของไฮคูให้นะครับ เจ้าของติดมาอยู่แล้วนะฮะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิม พวงมาลัยมี multifunction เบาะก็จะเป็นกำมะหยี่แบบปีกซับหลังแบบซับข้างแบบนี้นะฮะ สภาพยังสวยชุดหัวเกียร์ ช่องแอร์ต่างๆ ไม่มีกรอบไม่มีหักนะ ชุดงานพลาสติกนะฮะ จอไม่มีด่างนะครับ สภาพจอยังสวยๆสดๆนะ ดูจอกลางต่างๆนะฮะ สภาพคือยังดูดี นะครับ ผมปิดก่อนนะฮะ เพราะว่าเมื่อแอร์มันเปิดพัดลมทิ้งไว้เดี๋ยวแบตมันจะหมดนะครับ สภาพคือมายังพร้อมใช้งานนะครับ เมื่อก่อนขายเยอะมากครับ เดือนหนึ่งต้องมีเฟียต้าในประมาณ 10 กว่าคันหรือ 20 คันนะครับลูกค้า 1 เดือนนะครับ แผงประตูเรียกว่าไร้ตำหนิ เดี๋ยวนี้มันหารถสวยๆไม่ค่อยได้ครับ คันนี้ถ้ารถไม่ได้สวยจริงคือไม่เอามาเลยนะฮะ เบาะต่างๆ ภายในถือว่ายังดูดีครับ แต่ฟอร์ดก็ดูแลง่ายครับลูกค้าดูแลไม่ยาก ช่างมีทุกจังหวัดนะครับ ช่างฟอร์ดมีทุกที่แผงประตูไร้ตำหนินะฮะไม่มีตำหนิให้เห็นเลยนะรอยขีดข่วนต่างๆ ไม่มีนะฮะข้างหลังก็ถือว่ายังสะอาดอยู่นะครับ แล้วก็ท้ายไม่เคยแกะนะลูกค้าท้ายเดิมๆอยู่นะครับ ท้ายเดิมๆอยู่ อันนี้ก็จะเป็นพรมพื้นให้ สภาพก็ยังโอเคนะครับ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะฮะรถไม่มีเจาะนะ ไม่เคยติดแก๊สนะฮะน้ำมันอย่างเดียว ท้ายก็ยังสวยๆอยู่นะครับแผงประตูต่างๆนะครับ สภาพคือว่ายังดูดีอยู่เลยนะครับ สภาพโอเคเลยครับลูกค้า ถือว่าสภาพดีเลยนะ ถ้าถามผมนะ ผมว่าสภาพคือผ่านเลยครับ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ Ford Fiesta นะครับ ดูชุดมือเปิดประตูนะฮะพวกนี้สีเดิมหมดนะครับ สีเดิมหมดเลยนะครับ ยังดูดีครับ พวกคอนโซลหน้าถุงลมนิรภัยมีให้2ลูกนะครับ มีให้2ลูกนะฮะ คันนี้ช่วงล่างดีมากครับ ขับนี้วิ่งไกลคือกระจายเลยนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดู เปิดห้องเครื่องให้ดูห้องเครื่องค่อนข้างที่จะสะอาดมากครับ ดูจากหม้อพักน้ำนะ อันนี้เปลี่ยนมาใหม่หมดแล้วนะครับ เปลี่ยนของใหม่หมดแล้วนะฮะ เพราะว่าหม้อเดิมสีไม่ใช่แบบนี้แน่นอนนะฮะ พวกนี้มันมีอายุครับลูกค้า มันต้องถึงเวลาต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับ ชุดคันหน้าท่อไอดีต่างๆนะฮะ ไม่มีรอยน้ำมันซึมนะฮะ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมทั้งหมดแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงาน น็อตต่างๆ ไม่เคยแกะนะน็อตฝากระโปรงครับ เครื่องฟิตปังเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องนะฮะ อันนี้เครื่องติดแล้วนะครับ ความสั่นไม่มีเลยเห็นไหมเพราะว่าลูกยางแท่นเครื่องต่างๆนะครับ เจ้าของเปลี่ยนมาหมดแล้วนะฮะ ลูกยางแท่นเครื่องที่อยู่ด้านข้างนะครับ ตัวข้างกับตัวล่างเปลี่ยนมาหมดแล้ว คือเหมือนที่ผมบอกว่าลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลย คันนี้สมบูรณ์มากครับ ซื้อไปคือเอาไปใช้ยาวๆเลยนะฮะ แต่ราคาตกเยอะจริง ผมขาย Ford Fiesta มือสองนะลูกค้า ตั้งแต่2-3 แสนกว่าบาทนะเมื่อก่อนอะผมขายนะตัวแฮชแบ็ก5ประตูตั้งแต่300,000ปลายเกือบ400,000นะ จนมาถึงตอนนี้นะดูดิ 95,000 ผมบอกเลยว่าคุ้มกว่าขับมอเตอร์ไซค์ครับ แต่มันอยู่ที่ว่าเราได้สภาพแบบไหนมามากกว่านะครับ ลูกค้าคันนี้สภาพค่อนข้างสวยกริบแล้วก็เครื่องฟิตปังเลยคือเจ้าของก็ service มาหมดแล้ว เราไม่ต้องทำอะไรแล้วก็เจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลดีด้วยนะครับ ลูกค้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะฮะแต่เงื่อนไขการจัดลูกค้าต้องโทรเข้ามาเช็คนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ